บ สวัสดีครับ เรามาทำกับข้าวกันดีกว่า สวัสดีครับ เรามาทำกับข้าวกันดีกว่านะครับ นี่เรา <laughs> เมื่อวานนี้เรามีกุ้ง เรากินตัวมันหมดไปแล้ว เหลือแต่หัวมัน เราก็จะลองนะครับ เอามา หักตรงนี้ออก หักตรงแข็งๆนี่ออก โอ้แข็งเป๊กเลย นี่เราหักตรงนี้ออก มันจะได้ไม่ตำปากเรา นี่ ดีไหมเพื่อนๆ เราก็ลองดูสิ เดี๋ยวเรามา ลองชุบแป้งทอดกันดู นะ มีกุ้ง มีหัวกุ้ง อย่าเอาไปทิ้ง นี่ เดี๋ยวเราชุบแป้งทอดดู แล้วก็ อันนี้มีอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวใส่น้ำดีกว่า ใส่น้ำไป จะได้ ทุกหยดใช้คุ้มค่า สวัสดีครับ ต้มมาม่า อ๋อ ใช่ เอาหัวกุ้งไปต้มมาม่า โอ้โห ไม่ทันแล้วนี่ผมจะชุบแป้งทอด ผมจะลองชุบแป้งทอดดู นี่ เอาไปทอดต้มมาม่า เดี๋ยวรอบหน้านะเพื่อนๆ ทำกันไป ประหยัดครับ ต้องประหยัด ประหยัดครับ โอ้ย หก มันร้องด้วยนะ มันหก ต้องประหยัดครับยุคนี้ คน หัวกุ้งชุบแป้งทอดนี่หัวกุ้งอย่าทิ้งนะครับเพื่อนๆเอามาชุบแป้งทอด หรือไม่ก็พิทยุบอกว่าให้เอามาใส่แล้วก็ทำต้มมาม่าก็ได้ เข้าท่า นี่ มีอยู่แค่นี้ <laughs> เอาแค่นี้ก็แค่นี้ ตั้งเตาก่อนตั้งเตาก่อนเพื่อนๆ เป็นไงล่ะเมื่อคืนนี้โอ้โห ฟินเลย สนุกมาก เหตุการณ์นี่มันมีมากมายจริงๆเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วแต่ว่าจะจับหยิบยกตรงไหนมาโอ้โหเยอะหลายเรื่องหลายคนคนนู้นมีเรื่องนู้นคนนี้มีเรื่องนี้โอ้โหยิ่งกว่าซีรีส์อีก สนุกยิ่งกว่าดูละครอีกโอ้โห สุดยอดมาก ไม่รู้ใครเป็นคนเขียนบท <laughs> บทธรรมชาติล้วนๆสุดยอดจริงๆ ก็ดีใจด้วยทุกๆคนก็ดังกันทั่วหน้านะครับให้ทุกๆคน ดังกันไปเลยนะครับโอ้ย การปั่นกันจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราปั่นแล้วมันแบบปั่นให้มันสนุกสนานน่ารักน่ารัก มันก็ยิ่งแบบว่า คือถามหน่อยว่า ดูไปเนี่ยใครดูไปเนี่ยไม่ยิ้มไปบ้างอ่ะผมว่าทุกคนเนี่ยดูไปยิ้มไปกันหมดอ่ะโอ้โหสนุกจริงๆมีเรื่องราวมากมาย มี อย่างน้องเนี่ยน้องโอนิวเนี่ย หายไปเลยเนาะไม่ไลฟ์เลยนะแบบ คือเราก็ไม่รู้เป็นยังไงมีเรื่องอะไรขนาดนั้นเลยแบบว่าไลฟ์ไม่ได้ ยังไง ครับเป็นอะไรที่โอ้โห แต่เหมือนกับว่าน้องก็เหมือนไปเที่ยวอยู่ด้วยมั้งเราก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าที่ไม่ไลฟ์นี่เพราะว่าไปเที่ยวหรือว่ายังไง เนาะ เทพประจำตัวน้องก็คือดูแล้วก็ เราเป็นผู้ใหญ่นี่เราดูเราก็สงสารพอกันเลยคือทั้ง เราก็สงสารเทพประจำตัวน้องเขาด้วยนะ มันเขาเรียกว่าอะไร ความรักเนาะมันก็มีผิดหวังสมหวัง คนสมหวังมันก็ happy นะ แต่คนผิดหวังนี่ก็แบบเศร้าเลยทุกคนก็คงจะเคยผ่านมาเนาะเวลาผิดหวังเนี่ย เราก็ ยิ่งคนไทยเราก็ขี้สงสารด้วยเราก็ อย่างผมก็สงสารเทพเลย ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทุกคน หรือว่าน้องเองเนี่ย ทั้งเทพเองเนี่ย ถอยออกมาสักหน่อยเนี่ย คือรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ก็คือบางทีเราจะเห็นว่าคนบางทีเลิกกันนี่ก็ โกรธกันไปเลยนะไม่คุยกันไปเลยเนาะจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นเลยนะก็คือเลิกกันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันได้ ทีนี้ต้องพยายามรักษา จุดนี้ไว้ให้ได้ให้เป็นเพื่อนกันได้เพราะว่าโอ้ยแบบ ยังเด็กอ่ะน้องก็ยังเด็กอ่ะยังอีกนานอ่ะกว่าจะคิดมีครอบครัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงตอนนั้นคบกันเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆใครจะไปรู้ วันดีคืนดีก็กลับมาคบเป็นแฟนกันใหม่ มัน หนทางมันยังอีกยาวไกล เพียงแต่ว่าทางฝั่งของ ฝั่งเทพอ่ะก็ต้องแบบว่า รักษาสถานภาพไว้ให้ดีๆ บางครั้งเราอาจจะเป็น วัน หนึ่งเราเคยเป็นที่หนึ่ง ต่อมาเราถูกลดระดับลงไปเปลี่ยนสถานะลงไปเป็น แฟนคลับธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า ต้องทำใจฝึกทำใจนิดนึง บางคนก็แบบว่า รอไม่ไหวเนาะเป็นบางทีผู้ชายบางทีก็รอไม่ไหวเดี๋ยวไปเจอคนอื่นก็มีคนใหม่ เพราะว่ามันเข้าใจนะว่าใครจะมาเขาเรียกว่าจมอยู่กับความทุกข์นะอันนี้มันคือชีวิตจริงเลยเนาะ ไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยก็ มีสมหวังมีอกหักเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ เอาลืมดูมีคอมเมนต์อะไรเปล่า ตอนนี้เนี่ย พวกเราก็อยู่ข้างนอกเราก็ลุ้นกันไปเอาใจช่วยกันไปเนาะ ตอนนี้มันกลายเป็นครอบครัวกันไปแล้วเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่มากด้วย สุดยอดเลยจริง แบ่งทียูบอกว่าแฟนคลับโอนิวแบ่งเป็น3กลุ่ม อ๋อ เอาตีกันด้วยเหรอ คุณแพตตี้สวัสดีครับ คุณไมค์สวัสดีครับ ตอนนี้นักข่าวเข้ามาปั่นแล้วครับ โอ้โหดัง ดังสุดๆ กินอะไร <laughs> เมื่อวานกินกุ้ง หัวกุ้งมันเหลือ ก็เลยเอามาลองชุบแป้งทอด <laughs> สุดยอดไหมล่ะ ปั่นกันไปเลยครับ ปั่นกันให้เต็มที่ มันกลายเป็นแบบว่า เป็นละครที่ทุกๆคนน่ะกำกับได้อะเป็นซีรีส์ที่ทุกคนกำกับได้อะมันสุดยอดมากเลยอะ นี่น้ำร้อนแล้ว ลองดู ใส่ลงไปเลยนะ <laughs> เหมือนไอ้นี่ยังไงไม่รู้อ่ะ เขาเรียกอะไรนะที่เป็นกุ้งตัวเล็กๆอ่ะแล้วเป็นแพรๆอ่ะ <laughs> แบบนั้นเลยแต่เพียงแต่ว่าอันนี้กุ้งตัวใหญ่ขึ้น นี่ นี่กุ้งชุบแป้งทอดสุดยอด เออ น่ากินไหมน่ากินไหม ซูมซูมซูม นี่เต็มเต็ม มามามา กินด้วยกันครับเพื่อนๆนี่นะครับชาลีชาลีทำกับข้าวให้น้องกินด้วยนะแบบนี้เลยนะชาลีนี่ต่อไปต้องฝึกทำเป็นพ่อครัวแล้วนะครับชาลี <laughs> ทำกับข้าวนี่สนุกนะ สนุกตรงไหนรู้ไหมทำกับข้าวเนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนกับ เหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์กำลังทดลองอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาไอ้นู่นมาผสมไอ้นี่ไอ้นี่มาผสมไอ้นั่นอะไรเงี้ยประมาณนั้นอารมณ์มันประมาณนั้น มันเลยมีความสนุก และยิ่งอาหารไทยก็โอ้ทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งเนาะ ทำได้หลากหลาย คุณทียุคุณทียุ <laughs> นักข่าวเขาไอเดียดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาปั่นยังไง <laughs> ว่าการจะปั่นมันต้องใช้ไอเดียเหมือนกันนะ มันยากเหมือนกันเนาะ <laughs> ขอบคุณครับคุณไมค์สตอรี่นะครับ เอาฟิวชั่นหรือเปล่า <laughs> ฟิวชั่นทำไงอ่ะทำอาหารไทยเสร็จแล้วเอาไปอบ ไปหยอดใส่ขนมปัง <laughs> เป็นฟิวชั่น <laughs> โอ้โหนี่แจ๋วแจ๋วน่าจะกรอบกรอบดี อาหารเช้าเราทำตอนเช้ากินตอนบ่าย <laughs> สวัสดีครับทุกคนมาเป็นครอบครัวชามินกันนะครับ ใครเป็นคนตั้งนะชามินเนี่ย มาจากไหนเนี่ยคำว่าชามินเนี่ยอยากรู้ใครเนาะเป็นคนตั้ง เข้าใจตั้งนะทียุบอกว่าปั่นง่ายด้วยสิคนไทยสายบันเทิงอยู่แล้วครับ <laughs> สนุกสนานน่ารักหัวกุ้งกันหัวกุ้ง ก็เมื่อวานนี้ที่ไปวันก่อนที่ไป มันมีที่เขาแม่ค้าเขามีทอดไก่มีไก่มีอะไร แล้วก็เขากุ้งแบบนี้ทอด เราก็เลยนึกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองทำบ้าง เขาก็ทำนะ แต่หัวกุ้งเขาจะเล็กกว่านี้นะ ตลาดนี้ ขายราคาไม่แพงเลย เพื่อนมาเที่ยวกันได้เลย ใครอยู่ใกล้ๆ ตลาดโกประตูเมืองทอดสักแค่ไหนเนี่ย ทอดนานไหมจากย่างกลายมาเป็นทอด แล้วก็นู้นเลยตั้งแต่วันนู้นเลยโหมัน การ PK ก็ยังมันอยู่ แล้วก็ มันมากวันนั้นที่ว่าใครนะ น้องจินรถแห่เราไปเจอกับมือระดับโลกอ่ะโอ้โห มือระดับโลกอะไรนะเขาโชว์ให้ดูอ่ะ สัปดาห์เดียวอ่ะ มีคนเขาได้60 ล้านอ่ะ60 ล้านเหรียญอ่ะสัปดาห์เดียวอ่ะโอ้โหนั่นคือมือระดับโลก อย่างไปดูของกามินอย่างเงี้ย สัปดาห์หนึ่งน้องได้25 เหรียญ หรือน้อง หรือน้องประมาณ10 ล้านเหรียญมั้งสัปดาห์หนึ่งอ่ะแต่ไอคนนั้นอ่ะ60 ล้านเหรียญอ่ะสัปดาห์หนึ่งอ่ะโอ้โหนั่นคือมือระดับโลก สุดยอดเลยอ่ะ แล้วแบบว่าเกรียนด้วยนะเกรียนเกรียนแบบว่าแล้วเขาก็จะบอกว่า เขาบอกบักจีนบอกว่า ยูเนี่ยเหมือนฉันเลยตอน แบบเหมือนฉันตอนวัยรุ่นเนี่ยฉันก็เป็นแบบยูนี่แหละประมาณนี้อ๋อ เอาไปคั่วกับพริกเกลือต่อ <laughs> เออ <laughs> ใส่นี่นะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายโอ้โห ยาวเลยทีนี้ นี่ไง มาเป็นชาวด้อมกันนะครับเพื่อนๆสนุกมากครับ สมัยก่อนมีรายการทีวีนะ ที่เหมือนอย่าง AF อย่างนี้ ที่ AF เนี่ยจะเป็นเรียลิตี้สุดๆเลยสมัยก่อนอ่ะโอ้ผมชอบดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยนะคือคนเราเนี่ยก็ชอบดูแบบเรียลิตี้เนาะ ผมว่าถ้ามีช่องแบบนั้นน่ะสักช่องหนึ่งนะทำเลยนะ สตูดิโอใหญ่ สตูดิโอใหญ่ของแม่ทัพเนี่ยทำเลยทำเป็นแบบว่า เหมือนกับ AF เลยเป็นบ้าน AF เลยแบบนั้นเลย ถ่ายทำตลอด24ชั่วโมง ไปออกนี่ก็ได้นะช่องทีวีดาวเทียมอ่ะ อาจจะ ค่าช่องอาจจะไม่แพง ได้แบบว่าดูกันทั่วเลยทีนี้โอ้โหแบบทุกคนก็แบบ อารมณ์ว่าติดจานกันทุกบ้านเพื่อจะดู ช่องนี้ โอ้ดูท่าทางก็กรอบดีนะเนี่ย กรอบกรอบกรอบ กินกับน้ำจิ้มถั่วตัดก็อร่อยครับโอ้โห น้ำจิ้มถั่วตัดเรามีตอนนี้เรามีน้ำจิ้ม กุ้งที่ยังเหลืออยู่ อ้าวหน้าจอบอกว่าร้อนเกิน ครับ ขยับถอยหลังหน่อย ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วเพื่อนๆ เอาให้กรอบไปเลยนะ เอาให้กรอบไปเลย แต่กุ้งเนาะกุ้งปูทำอะไรก็อร่อยแหละเนาะกุ้งกับปูเนี่ย ปลาอีกอย่างหนึ่ง มาเป็นครอบครัวชามินกันครับมาซีรีส์ที่ทุกคนกำกับได้สุดยอดเลย วันนี้เขาก็มีงานนี่นา วันนี้มีงานเป็นโชว์ตัวอีกแล้ว ไม่รู้ที่สยามที่เดิมหรือเปล่านะคุ้นๆเหมือนที่สยามที่เดิมนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีแบบว่าเดินสายต่างจังหวัด ต่อไปก็นู่นเลยครับเดินสายไปเกาหลีด้วย งานแน่นงานแน่น เอาละกินได้แล้ว โอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆ นี่เรามา ทำให้มันไอ้นี่หน่อยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ นี่แคลเซียมทั้งนั้นนะเนี่ยนี่คือแคลเซียม กระดูกกุ้งนี่คือแคลเซียมทั้งนั้น ต่างจังหวัด ต่างจังหวัดไกลจัด ต่างจังหวัดไกลจัด นี่เสร็จแล้วนี่ชมใกล้ๆ ฮิวฮิว ก็กรุบกรับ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 อร่อยอร่อยครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวตอนบ่ายๆเพื่อนๆเรามาทำอันนี้กันดีกว่าตอนบ่ายๆมาทำมาม่าผัดกันนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย